<coughs> ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นเนิน VIP นะ เนิน VIP ที่จะขึ้นผาตัดนะครับ วันนี้ จะดูซิว่าเราจะใช้เวลาขึ้นไปข้างบน สักกี่นาทีดีนะครับ เส้นทางนี้ก็ระยะทางนี้ก็สักประมาณสัก200 เมตรนะครับ เส้นทางขึ้นเนิน VIP นี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นในจอในคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยชันนะครับ แต่ถ้ามาเดินดูเนี่ยจะรู้เลยว่าชันสักประมาณสัก 60 ถึง 65 องศานะครับ เส้นทางนี้ ใครที่เป็นโรคหัวใจก็ไม่แนะนำให้มาเดินนะ เพราะว่าถ้าเดินแล้วเดินไม่ไหว แล้วล้มกลับไปนี่ข้างล่างเลยนะครับ นี่ข้างล่างเลยนะครับ เหนื่อยครับ ไป สู้ๆครับ เดินต่อไป คิดถึงเส้นทางสายนี้ ถึงแล้ว 2 นาที เป๊ะเลย